ช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ไทยเรานั่นเองนะคะ เราก็เลยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัวด้วยการไหว้พระ9วัดกันค่ะโอ้ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนั่นเองนะคะ ใครที่เลข3แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้แบบพบใครหรือยังไม่เจอคู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ มาหาท่านที่นี่เลยนะคะ ที่วัดโพวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ สำหรับวัดที่อยู่ทางฝั่งธนตรงนี้ทั้ง3วัดนะคะ ทางวัดกัลยาณมิตร วัดอรุณ แล้วก็วัดระฆังเนี่ย เราก็เลือกเดินทางโดยการเหมาเรือแบบนี้ไปเลยค่ะ ชมวิวไปเลยค่ะ ถ้าเป็นสมัยสาวๆนะมัมมี่พูดเลยว่ามัมมี่เดินทีเดียวแล้วถึงยอดเลย แต่ตอนนี้ตามวัยไงเลข4เนาะขอพักครึ่งกลางทางตรงนี้ก่อน